ทั้งไก่บราม่าตีนโต นะครับ นี่ไก่บราม่าอีกคอกหนึ่งนะครับ นี่ตัวเมีย ลูกไก่งวงนะครับ นี่ไก่ไก่ตีนโตลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจับให้ดู ไก่ตีนโต นี่ไก่งวง ไก่งวงไก่ตีนโต นี่ก็ตีนโต ครับ อันนี้ไก่บราม่า เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว ทางนี้ก็เป็นสาว ตัวเมีย ตัวเมียนะครับนี่โอ้อันนี้ตัวผู้ถ้าถ้าเป็นสร้อยอย่างนี้ตัวผู้นะครับไม่ใช่ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเมีย นะครับนี่อย่างนี้อย่างนี้ก็ตัวเมีย นะครับ อันนี้ตีนโตครับ ตีนโต นะครับ ตีนอันนี้ตีนโต นะครับ อันนี้ก็ตีนโตตัวเมีย อันนี้บราม่านะครับบราม่าสังเกตดูขนขนขา บราม่าขนขาเขาดู นะครับนี่บราม่าตัวนี้กำลังเป็นหนุ่ม นะครับตัวนี้กำลังเป็นหนุ่ม ไอตัวสีแดงเนี่ยเขาเป็นพ่อพันธุ์สีเหลืองเนี่ยแม่พันธุ์ อันนี้คือลูกนะครับนี่พวกลูก เนี่ยพ่อ เห็นไหม ตัวหนุ่มกับตัวตัวพ่อใกล้ๆกันใกล้เคียงกันแล้ว โต เดี๋ยวจับตีนโตให้ดูนะครับตีนโต สังเกตดูให้ตีนเขาจะใหญ่เท้าว่าจะใหญ่กว่าไก่งวงไงนะเทียบกับไก่งวงนะฮะ ไก่งวง ครับ อันนี้บราม่านะครับบราม่าตัวเมีย อันนี้น่าจะออก ไม่มั่นใจถ้ามีสร้อยเป็นตัวผู้อ่ะ สร้อย ครับ ไก่งวง เริ่มโตแล้ว นะดูขาบราม่าดูครับ ขาบราม่า อันนี้ขาตีนโต อันนี้ไก่งวง อันนี้เขาเรียกว่ารอยัลปาล์มนะครับไก่งวงรอยัลปาล์ม นะครับตีนโต ตีนโตเห็นไหมเทียบดูกับขาไก่งวงฮะ เลขใหญ่ต่างกันมากเลย ขาบราม่า อันนี้ผมถ่ายถ่ายให้ดูระหว่างขาบราม่าขาไก่งวง เอ้ยไอ้ขาตีนโตขาไก่งวง นะฮะ คนละอย่างคนละไซส์ นี่เขาเรียกว่าตีนโตแท้ อันนี้บราม่ามันค้าง ขนมันต้องเยอะอย่างเงี้ยอ่า นี่แม่พันธุ์เขาสีเหลือง พ่อพันธุ์เขาก็สีแดงนู้นสีแดงทางนู้น ครับอันนี้ตัวหนุ่มนะครับนี่ เป็นหนุ่มประมาณแปดเดือน แปดเดือน อันนี้ก็บราม่า นะครับ ส่วนอันนี้เป็นชิลกี้นะครับ ชิลกี้ ขนโดนเขาจิกเขาอะไรก็ขนหายหมด ชิลกี้ หายหมด ไปสั่งไข่เขามาได้แค่ตัวเดียว กินได้หลายตัวอยู่จะตาย ไม่รู้จะเลี้ยงต่อไหมนี่ถ้าใครอยากได้ก็อยากเอาก็เอาเด้อนี่ ตัวละห้าหกร้อย นี่เขาเป็นหนุ่มแล้วบราม่า มีตีนโต ไหนทำไมไม่กินล่ะครับไหนดูสิ นะครับดู ดูขาบราม่า ขาบราม่า โอ้อย่ามาจิกกล้องนะอย่าไปจิกโทรศัพท์นะ นายขอจับหน่อย อันนี้มีสร้อยน่าจะเป็นตัวผู้อ่ะ มีสร้อย ก็ไม่ใช่นะ แต่ดูลักษณะมันจะมีสร้อย แต่มันมีหงอนออกมาแต่ห้าสิบห้าสิบ ไม่มั่นใจว่าเมียหรือผู้เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อน ดูสังเกตดูตัวผู้เขาจะมีสร้อยหาง ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยอย่างตัวเมียเขาจะไม่มีสร้อย นะครับ ถึงจะมีหงอนมีอะไรก็ช่างถ้าเขาไม่มีสร้อยเนี่ยตรงตรงนี้ นะครับตรงนี้ ไก่งวง ดื้อไอ้ดื้อไอ้ดื้อ ไก่งวง อันนี้อเมริกันบอลเรียกอเมริกันบอล บราม่าพวกรอยัลฟาร์ม โอ้ยบราม่าไม่ใช่รอยัลฟาร์มไอ้ตัวนี้ไก่งวงรอยัลฟาร์ม ไอ้บราม่าน่ะสีไรโอ้โห สับสนละ อันนี้บราม่าอันนี้ เป็นตัวผู้ มีสร้อย ก็วันนี้ก็ดูไก่รับชมแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ ทำกดให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ไก่งวงนะครับ ไก่งวง ก็จะมีหลากหลายสีนะฮะ ไก่งวง นี่ไก่ต๊อกนะครับ ต๊อก แล้วก็มาข้างในตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ อันนี้บราม่านะครับ มีสีขาวสีเหลือง สีขาว นะครับ นะครับ ช่วงนี้ช่วงเย็น ครับ ช่วงเย็น กำลังกินอาหาร